สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ printer Ricoh นะครับแบบเลเซอร์นะครับรุ่น ซี สองหกหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบปริ้นอย่างเดียวหรือแบบสแกน multifunction นะครับแล้วเกิดอาการแบบนี้นะครับดังในคลิปครับ เสียงดังแบบนี้นะครับสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โดยวิธีการแก้ปัญหานะครับให้เริ่มจากเบาไปหาหนักนะครับอย่างแรกนะครับให้ลองเปลี่ยนตลับหมึกสีดำก่อนนะครับสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนตลับหมึกสีดำเพราะว่าตลับหมึกสีดำเนี่ยตัวเฟืองขับนะครับจะไปสัมพันธ์กับตัวเครื่องนะครับบางครั้งถ้าเป็นตลับเทียบที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับก็จะทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับ ก็หากเพื่อนๆเจอปัญหานี้นะครับก็สามารถติดต่อผมและทีมงานได้นะครับเรามีตลับหมึกที่มีคุณภาพสามารถใช้งานกับเครื่องตัวนี้ได้โดยไม่เกิดเสียงดังนะครับอย่างที่สองนะครับหากเพื่อนๆเปลี่ยนตลับหมึกแล้วไม่หายนะครับก็ทำการเปลี่ยนชุดความร้อนอีกทีนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับคือชุดความร้อนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้ปลดล็อกตัวซองจดหมายตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ปกติแล้วตัวนี้นะครับถ้าเครื่องมาเนี่ยเวลาเราไม่ได้ใช้งานนานนะครับเราจะต้องปลดล็อกไปที่ซองจดหมายนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยเราจะต้อง ดันตรงนี้ให้เป็น ซองกระดาษ เอ สี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเราจะต้องปลดมาไปที่ตัวซองจดหมายนะครับสาเหตุที่ต้องปลดไปที่ซองจดหมายเพราะว่าหากเราปลดล็อกมาตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับมันจะมีสองข้างนะครับมันจะทำให้ตัวชุดดำเนี่ยตัวสีส้มๆแบบนี้แยกออกจากกันนะครับเป็นการถนอมชุดดำนะครับเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานนานๆแล้วเราไม่ปลดล็อกตรงนี้นะครับให้ห่างกันนะครับมันจะทำให้ชุดดำเนี่ยมันบีบกันมากนะครับพอบีบกันมากเนี่ยมันก็จะเกิดการเป็นเหลี่ยมนะครับเกิดการเป็นเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยเวลามันหมุนเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ smooth ครับจะมีเสียงดังกึ่งกึ่งกึ่งออกมานะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่เกิดจากชุดความร้อนนะครับซึ่งผมแนะนำครับหากเครื่องของเพื่อนๆที่เป็นเครื่อง Ricoh ไม่ว่าเป็นตระกูลที่เป็นสแกนหรือไม่สแกนก็ตามนะครับหากไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับให้ปลดตัวนี้นะครับเป็นซองจดหมายแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ แล้วเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราค่อยปลดขึ้น มาที่รูป เอ สี่ แบบนี้นะครับปลดขึ้น ถ้าปลดขึ้นแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ หากเราไม่ใช้งานนานๆก็ปลดเป็นตัวนี้นะครับจะทำให้ตัว ชุดดำเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยแยกออกจากกันนะครับเป็นการถนอมชุดดำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเคสที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับก็เป็นเคสที่เกิดจากตัวตลับหมึกนะครับพอผมทำการเปลี่ยนตลับหมึกดังภาพแบบในรูปนะครับตัวเครื่องก็อาการเสียงดังก็หายไปนะครับยังไงนะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยในการใช้งานเครื่องปริ้น Ricoh นะครับรุ่น ซี สองหกหนึ่ง ครับทั้งสองแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น multifunction หรือแบบปริ้นอย่างเดียวนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่ตัวผมและทีมงานนะครับ